สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาคุยกับบ๊อบบี้นะคะ เรามาดูบ๊อบบี้กัน เด็กคนนี้น่ารักไหมอันเราอ่าบ๊อบบี้เขาก็จะนั่งให้มาม่าถ่าย บ๊อบบี้นั่งเฉยๆ นั่งนี่ นั่งลง นั่งลง ถ้าไม่เธอไม่นั่งฉันก็ไม่ได้ให้เธอนะ นั่ง น่ะ มานั่งลงตรงนี้ นั่งดีๆก็สิบ่เห็นฮอดรูปดอกอ่ะนั่งดีๆ นั่งดีๆ น้อง นั่งก่อน <laughs> เด็กขี้ดื้อก็ไม่ต้องกินนะจ๊ะ ถ้านั่งบ่ดีมันก็บ่เห็นกล้องเห็นบ่นั่น บ๊อบบี้ เจ็บ นั่งก่อน หยุด นั่งลง เห็นบ่ มันบ่เห็นนะพี่น้อง มันเสนอหน้าอยู่นี่ บ่นั่งลงก็บ่เห็นนะ ฮะ บ๊อบบี้ เบิ่งเด็กๆ ถ้าแม่อยู่ข้างนอกเขาก็จะออกมานั่งรับลม บ่นั่งลงเลย หน่อย บ๊อบบี้ ไปเร็ว เข้ามามาม่าบ่ให้ได้สัน ซิดาวก่อน นั่น เห็นบ่ อ่า เด็กคนนี้ขี้ดื้อพี่น้อง บ๊อบบี้นี่ขี้ดื้อ อันนั้นโกโก้ โกโก้ก็ขี้กลัวนั่นน่ะ ไอ้บ๊อบบี้ ไอ้โดโด้นั่นเดินไม่ได้พี่โดน่ะ พี่โดเดินได้สามขา บ๊อบบี้ถอยไปไม่เห็น นั่งตรงนี้มา ขอยาชา <laughs> สั่งอะไรก็ได้หมดนะเพื่อนๆ เด้ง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  ขอมือหน่อย ดื้อเฉยๆนะ ถ้าไม่ขอมือมาม่าก็ไม่ให้นะ โอเค แซ่บปะเอามือมา เออ นอนคอกับคอคอกับ เอฟ ซี ก็อยู่เฉยๆดิ ถ้าเธอไม่อยู่เฉยๆ เธอจะนิ่งได้ไงล่ะ เธอจะได้ไหมมาม่าไม่เอาให้เลยเดี๋ยวไปตัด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 เบิ่งเอาหันหน้าไปพวกโกโก้ โกโก้ หยุด โกโก้ เดี๋ยวเหอะ อย่า ที่ห้าวให้ยังหืม <laughs> ไม่รู้ว่าถ่ายได้ไม่ได้เพื่อนๆเอ้ย หายเห็นบ่ เขาก็จะประมาณนี้แหละ ดื้อคักดื้อแน่มันบ๊อบบี้นี่แหละพี่น้อง มาดูสวนกัน มาเบิ่งต้นอันนี้พี่น้อง หลังจากที่เราเล่นกับอีดบ๊อบบี้เสร็จเราก็จะมาดูต้น ต้นมะเขือแฮ ใครรู้จักมั่งต้นนี้ ชมสวนต้นเย็นๆนะคะ ต้นบักถั่วแฮต้นที่ว่ากิน บอกบ่ถือภาษาไทยเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้นบักถั่วแฮแม่พี่น้อง เออ อดเอ็ดไปอดเอ็ดมาอยู่นี่แหละข่าก็งามงามอืม เดี๋ยวจะเอาดินมาลงเล็บจะปลูกผัก ต้นผักอีตูกระเถาละ เบี้ยมันกำลังขึ้น เบี้ยผักอีตูกำลังขึ้นพี่น้อง อยู่บ่โดนบ่ได้เด้อนี่เด้อ ยุ่งหลายคัก เดี๋ยวสาวนางสิ เอาอัน ขางามงาม ขาป่านั่นน่ะ ต้นขาป่า ขาป่าสวยไหม อันนี้ต้นผัก ผักเกล อันนี้ก็หมดแล้ว เก็บ เก็บไปให้ลูกสาวหมดแล้ว มะม่วงหาวมะนาวโห่ สาวนางบ่เคยกินจากเทื่อดิพี่น้องใส่ขอลองกินเบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวเก็บ เก็บมากินก่อนดิ เอาหลบจิลูก เดี๋ยวลองเก็บมากินก่อน ว่ามันจะอร่อยไหม พี่สาวว่ามันเปรี้ยวอ่ะ เขาเก็บไปเบิดละ อย่าง กินลองดูก่อนนะ ฮ่า กินได้ไงอ่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก เฮ้ย กินได้จังใด เปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่ ชมสวนเพื่อน ชมสวน เขียวขจี ดูสวนต้นไม้นี่ งามคัก เขียวบ่พี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อจ้ะ นั่ง ช่วงที่หนูขึ้นไลฟ์อ่ะ ขึ้นไลฟ์แล้วก็ตัด ตัดต้นแก่เขาทิ้งออกเนาะ ตัดทิ้งหมดเลยเพื่อนๆ ตัดทิ้งเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นใหม่ อันนี้พี่โดเขาเดินไม่ได้ เดินได้สี่สามขา บ๊อบบี้ โดโด <laughs> เด็กๆก็จะมาอยู่ ที่สวนสาธารณะ ถ้าแม่ออกข้างนอกเขาก็จะอยู่ข้างนอก อะไรลูกโดโด เขียวสวยเห็นไหม พอเราตัดต้นแก่ออก ต้นเล็กเขาก็จะขึ้น บ๊อบบี้ บ๊อบบี้มานี่มา โดโดจะเดินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ขาเขาเส้นเข้าพลิกเนี่ยพี่น้อง บ๊อบบี้ กูดบอย นั่งลงลูกนั่งลง เออ นั่งลง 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 บ๊อบบี้มานั่งตรงนี้ บ๊อบบี้มันจะเอาเข่ากล้องนั่งลง โอเคนั่งลง หยุด หยุดหนู นั่งลง ไปนั่งลง
Bobby, sit down. Hang on, Bobby. Up.
โอเค โอเค
He's not an extra.
โอเค Good boy กวน น้อง <laughs> เฮ้ย มันสิบ่ฟังเลยตัวนี้นะ มาหาเบิ่งบักกล้วย มาเบิ่งกล้วย มาเบิ่งกล้วย อุ้ยแปดนาทีแล้วบ่นี่ โอเคเด้อสนะพี่น้อง ครบแปดนาทีแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ ดูกล้วยก่อน กล้วยสองเครือ ไว้เจอกันใหม่เด้อจ้า เพื่อนๆจ้า เดี๋ยวสาวนางจะถ่ายมาเล่นกับน้อง บ๊อบบี้ เนี่ย โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ คลิปสาวนางก็จะอยู่กับเด็กๆนี่แหละพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย อยู่บ้านกดให้ในเด้อจ้า กดตะไคร้ กดกระดิ่งดำ ตับตะไคร้ให้ด้วยเด้อจ้า บ๊ายบาย